สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่โคกหนองนานะคะ วันนี้เราจะมีการเพิ่มกระชังปลานะคะ แต่ว่าเพิ่มกระชังไว้ก่อนปลายังบ่ทันได้ไปซื้อนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะเอามุมนี้นะคะ เมื่อกี้นี่ไปแบบหามุมมาแล้วนะคะ อันนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ ให้ถ้าเบิ่งว่าสิเลี้ยงปลาหยัง ให้ทุกคนทาติดตามนี้เราพามาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็มีดิวจินออนอัวด้วยนะคะ ส่วนนี้พอกะเอาเจ้าออกแหน่ออกอยู่ค่ะ อยู่ฝั่งพุ้น เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเลยค่ะทุกคน
แต่ไม่แตก
ถือนี่รอ ถือนี่ เออ ถือไว้ ถือไว้รอ
เอานี่
เอาไม่ได้ รอก่อน
ไปโยนห้ามไปนี่ เวฟปล่อยมา เอาเวฟปล่อยเชือกแบบนี้ เอาเชือกยาวไป ปล่อยเชือกไว้ เออ เอา เอาคนละส้นเฮาน่ะ ก็ไปเลย ไปเลย พ่อมึงการถึงก่อนเจ้าน่ะ
คืออยู่ในเว็บต้องกัน
คือทางนี่บ่ล่ะ
ระหว่าง เดี๋ยวนะ
เออ มันสลับกัน
เอาเว็บ เว็บ เว็บ เว็บเอานี่ ก็ได้ดอก บ่ต้องบัด
เด็ด เด็ด กลาง
ฝั่งนั้นสิไม่ได้มาใส่ต้นไม้
ไม่เอ็ดโพงแงน
เป็นละจ้า
เออ ซ้ำมันละ ซ้ำเว็บก็ต้องได้ไปเอานั้น
ภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้ว เหลือแต่เอาปลามาลงค่ะทุกคน เอาไว้ตรงฝั่งพุ้นนะคะ มดหลายหลายนะคะ อยู่ต้นน่ะนะทุกคน พากันมัดแบบมดเต็ม แต่มดบ่ตอดนะคะ บรรยากาศ นี่ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาลง FC คอมเมนต์ช่วยกันหน่อย อยากให้ลงปลาอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้ แต่แพลนว่าจะลงปลากระพงนะคะ หรือว่าอยากให้ลงหยังกะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ กำลังจะไปซื้อในอีกสองสามมื้อนี้นะคะ บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไป บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเลย ส่งจุ๊บด้วย โอ้โห นะคะ เด็กกวน เด็กกวน บรรยากาศนะคะ ก็ซุ่มแซวกันนะคะ ก็ประมาณนี้ เอ็ดอันนี้หันไปแล้วเนาะ พอแล้ว อ่ะ ส่งจุ๊บ โอ้ เก่งจังเลย